สวัสดีครับ กลับมาพบกับ TP Property ครับ วันนี้ TP Property พามาชมบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับ ออยู่ตรงข้ามตลาดนัดหนองขอนนะครับ เป็นบ้านใหม่นะครับเพิ่งสร้างเสร็จเลยนะฮะ สามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ เนื้อที่ สี่สิบ หนึ่ง ตารางวานะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ มีพื้นที่กว้างมากๆครับ เดี๋ยวผมพา ชมด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านหน้า พื้นที่ด้านหลังสามารถต่อเติม เป็นครัวเป็นอะไรเพิ่มเติมได้นะครับ ตรงในส่วนนี้จะเป็นที่จอดรถนะครับ มาครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมด้านในนะครับ พอเราเข้ามาในพื้นที่ในส่วนของ ตัวบ้านนะครับ ด้านหน้าจะเป็นห้องโถงกว้างๆเลยครับ เป็นห้องรับแขก บ้านใหม่เอี่ยมเลยครับ ตรงเข้ามานะครับ ซ้ายมือครับจะเป็นห้องน้ำนะครับ สุขภัณฑ์นะครับ ใหม่มาก ถัดมาอีกนิดนึงก็เป็นห้อง นอนอีกหนึ่งห้องนะครับ แล้วก็มาอีกหนึ่งห้องครับ ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ขออนุญาตแก้ไขข้อมูลกับลูกค้านะครับ หลังนี้จะเป็นสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ สามารถทำครัวได้ มีซิงค์ล้างจานนะครับ บรรยากาศบ้าน ดีมากนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจ บ้านเดี่ยวนะครับ จะมีสองหลังนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ